สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
A and N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับก็จะมา พบกับนะครับคอนเทนต์พบหมอมีบุตรยากนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีนัดกับคุณหมอนะครับ เพื่อทำการย้ายตัวอ่อนแล้วครับผมนะครับ ก็คือวันนี้นะครับว่าที่คุณแม่นะครับ <laughs> ก็
จ้า
ดูสภาพนะครับนะครับผมวันนี้เราจะมา พูดคุยนะครับให้ฟังว่าเหตุการณ์วันนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ทำคุณหมอทำอะไรให้เราบ้างนะครับ
วันนี้นะคะเราก็มาพบคุณหมอตามนัดเนาะ เอ่อครั้งก่อนที่คุณหมอให้ยาไปแล้วก็นัดย้ายตัวอ่อนวันนี้ก็คือวันที่ห้าพฤศจิกาเนาะ เอ่อเราก็มาตั้งแต่เช้าก็ครั้งนี้ไม่ได้งดน้ำงดอาหารใดๆนะคะแต่ว่าไม่ให้แต่งหน้าทาปากฉีดน้ำหอมทาเล็บเหมือนเดิม
จนณบัดนี้
จ้ะ
นะครับ อันนี้ก็คือออน
<laughs> วันนี้คือออนหน้าสด
เป็นคลิปเป็นคลิปแรกหรือเปล่าที่ออนหน้าสดนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
นะคะทีนี้อ่า เราก็ตามจริงอ่ะคุณหมอนัดสิบโมง นัดสิบโมงเพื่อที่จะมาดำเนินการต่างๆนานาแต่ว่าเวลาที่เซตไว้จริงๆอ่ะ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ทีเนี้ยเราไปถึงโรงพยาบาลเมื่อเช้าเนาะก็ประมาณแปดโมงเราก็ไปยื่นเรื่องอ่ายื่นบัตรนัด อ่ารับคิวอะไรไว้ก่อนแล้วเราก็ไปทานข้าวกัน คือทานข้าวเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาที่ห้อง
รู้สึกว่ายามันจะเริ่มออกฤทธิ์แล้วหรือเปล่าทำไมคุณแบบ energy drop ลง
ไม่รู้
อ่าเอาพูดรีบพูด
ค่ะทีนี้อ่าก็เข้าไปในห้องเป็นห้องทำหมันแล้วก็อ่าการเจริญพันธุ์เนาะ ก็ห้องเดิมที่เราเคยไปเก็บไข่นั่นแหละ เข้าไปก็ยังก็มีมีคนไข้อีกคนนึง เข้าไป ตามหลังไปนิดนึงนะคะพอเข้าไปในห้องเขาก็ให้เปลี่ยนชุดเหมือนเดิม อ่าใส่ชุดของโรงพยาบาลแล้วก็ถอด เสื้อชั้นในกางเกงใน อ่าเครื่องประดับอะไรต่างๆนานาแล้วก็ใส่หมวกคลุมผม ให้นอนพักที่เตียงอ่ายังไม่นอนพักที่เตียงเขาก็จะซักประวัติก่อนนะคะ <coughs> ก็คือ อันดับแรกสำคัญเลยในการซักประวัติก็คือประวัติ เกี่ยวกับโควิดนะคะ ในการที่เราเดินทางจากต่างจังหวัดไหมไปสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยไหมอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะในเรื่องของ
ก่อนมาเราต้องทำการตรวจ พี ซีอาร์
แล้วก็ที่สำคัญคือก่อนทำหัตถการคุณหมอให้ตรวจโควิดเป็นการตรวจแบบ
ด้วยก่อน
พี ซี อาร์ นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ตรวจ เอ ที เค เนาะ ซึ่ง เอ่อถ้าเรามีความประสงค์ที่จะไปตรวจ พี ซี อาร์ กับโรงพยาบาลต่างๆ เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองนะคะ บางโรงพยาบาลก็ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท สองพัน หรือ สามพัน ก็แล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโรงพยาบาลเอกชนจะมีก็จะแพงกว่าโรงพยาบาลรัฐ อ่า แต่ว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยอาจอาจจะถูกกว่าก็จริง แต่ว่าอาจจะ อ่า ช้าในเรื่องของกระบวนการต่างๆเนาะ ค่ะ ก่อนมาเราก็ตรวจโควิด ก่อนมา อ่า ไม่เกินสามวันผลที่รับได้นะคะ เราก็ไปตรวจมาวันที่ วันที่สาม ตรวจวันที่สาม ผลออกวันที่สี่ แล้วเราก็มาวันที่ห้าวันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดความดัน พี่พยาบาลในห้องนั้นนะเขาก็จะแนะนำว่าวันนี้เรามาย้ายตัวอ่อนนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการทำแบบนี้แบบนี้นั่นนี่โน่นเขาก็จะแนะนำเรา ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า ก่อนที่จะทำเนี่ยมันต้องกั้นปัสสาวะ อืม กั้นปัสสาวะไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้ยังเพิ่งยัง อ่า ยังไม่ต้องกั้นอะไรอย่างเงี้ย พอถึงประมาณสิบโมงก็เริ่มกั้นปัสสาวะนะคะ ค่ะ เออ อีกอันนึงเขาก็จะให้ ให้เซ็นใบยินยอม ใบยินยอมการ อ่า ใบยินยอมการย้ายตัวอ่อน
ย้ายตัวอ่อน ทั้งสามีภรรยา
อืม ทั้งสองคนจะได้เซ็นยินยอมการย้ายตัวอ่อน ในนั้นก็จะมีข้อความประมาณว่า อ่า เราเนี่ยได้ทำการย้ายตัวอ่อนในวันที่เท่านี้เท่านี้จำนวนหนึ่งตัวอ่อน แล้วก็จะเหลือตัวอ่อนกี่ตัวคือของเราอ่ะก่อนที่ แต่ก่อนที่เราเคยพูดไว้ก็คือเรามีตัวอ่อนห้าตัวอ่อนนะคะ ย้ายไปหนึ่งตัวอ่อนวันนี้เราก็จะเหลือสี่ตัวอ่อนที่ฝากแช่ไว้กับโรงพยาบาล ก็จะมีค่าฝากปีละ สี่พัน บาทเหมาจ่ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีตัวอ่อนกี่ตัวก็ตาม เหมาจ่ายไปเลยปีละ สี่พัน บาทเนาะ <coughs> ค่ะ แล้วก็จะมี นัก นักเทคนิคการแพทย์ ที่พี่เขาจะมาคุยเรื่องตัวอ่อนของเรานี่แหละ ว่า มีตัวอ่อนเท่านี้เท่านี้เราต้องฝากตัวอ่อนไว้ แล้วก็ต้องจ่ายเงินค่าฝากตัวอ่อนอะไรเงี้ย แล้วก่อนทำอ่ะพี่เขาก็จะเอาโทรศัพท์เราไปถ่ายรูปตัวอ่อนที่จะนำเข้าสู่โพรงมดลูก ย้ายเข้าสู่โพรงมดลูกของเราให้ดูด้วย เราก็ตื่นเต้นมากเลยนะ คือเราตามจริงอ่ะเราก็เคยเห็นตัวอ่อนที่อยู่ในเน็ตบ้างในหนังสือบ้างอะไรเงี้ย เราก็เรียนสาย สุขภาพมาเนาะ เราก็เคยเห็นแต่ตัวอ่อนแบบของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะบลาสโตซิสเนาะ มีความพร้อมที่จะฝังตัว ทีนี้เราเห็นตัวอ่อนตัวเองคือแบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริง <laughs> คือลักษณะกลมๆแล้วก็กำลังจะมีการแบ่งเซลล์
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ
เออคือแบบตื่นเต้นพอสมควรนะคะตื่นเต้นกว่าตอนที่เห็นมดลูกตัวเอง อืมนั่นแหละ เสร็จแล้วทีนี้ <coughs> ก็จะมีเภสัชกรมาแนะนำยานะคะยาของเราที่เรากินนั่นแหละก็จะเป็น ยาฮอร์โมนต่างๆที่เรากินก็จะมีเช้ามีเย็นเนาะตามที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะก็กินเหมือนเดิมเลยแต่ว่า มีเรื่องตื่นเต้นขึ้นอีกนิดนึงขณะที่นอนรอก็คือ เรารู้สึกว่ามีเลือดออกในช่องปาก
อันนี้อันนี้ทำหรือยังย้ายหรือยัง
อย่าง
ยังไม่ย้ายใช่ไหม
นอนรอ เรารู้สึกว่ามีเลือดออกในช่องปาก เหมือนเลือดกำเดาไหลแล้วมันไหลเข้าไปในปากเราแล้วเรารู้สึกว่ามันคือเลือดนึกออกไหม
อืม
เออเราก็เลยเช็คว่าจมูกเราเอ๊ะทำไมในจมูกอ่ะไม่มีเลือดออกมามันต้องไม่ใช่เลือดกำเดาแน่เลยเราก็เลยลุกแล้วก็ไปบ้วนปากในในห้องน้ำ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนอาการนี้เป็น
อืมไม่ไม่ไม่อันนี้คือเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟัง
อืม
<coughs> ทีเนี้ยพอบ้วนน้ำลายออกมาก็คือเป็นเลือดลักษณะเป็นเหมือนเลือดกำเดา
อืม
แต่มันไม่ได้ออกทางจมูกมันออกในช่องปากเราก็เลยตกใจมากเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ใจนึงก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินยาแอสไพรินยาละลายริ่มเลือดมันก็เลยทำให้เลือดออกง่ายแต่ว่าไม่มีฟันผุไม่มีเหงือกอักเสบไม่มีเลือดออกตามไรฟันใดๆเลยนะ อืมทีเนี้ยอ่าเราก็เลยบ้วนปากแล้วก็กินกินน้ำเยอะๆตอนนั้นน่ะเป็นช่วงกั้นปัสสาวะด้วย เราก็เลยกินน้ำกินน้ำ ทีเนี้ยเออมันก็หายไป เลือดที่ออกมาน่ะมันหายไปแต่มันยังรู้สึกว่ามีกลิ่นของเลือดอยู่ค้าคุ้งอยู่ในปากของเราอะไรเงี้ยอืม
อืม
เราก็เลยเล่าให้พี่พยาบาลตรงนั้นฟังว่าเรามีเลือดออกในลักษณะเนี้ยแต่ว่าเอ่อตั้งแต่กินยามาเราก็ไม่เคยมีเลยนะ อืม เพิ่งมีวันนี้นะคะทีเนี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นก็ให้งดยาละลายริ่มเลือดไปก่อนแต่ยาตัวอื่นน่ะให้ใช้เหมือนเดิม อ่ะทีเนี้ยก็มาถึงช่วงของการอ่าจะไป อ่าตอนช่วงกั้นปัสสาวะนอนรอ เพื่อที่จะไปย้ายตัวอ่อนเนาะ ทีเนี้ยคุณหมอก็มาพูดคุยในเรื่องของการย้ายตัวอ่อนนั่นนี่โน่นพอดีในในส่วนของห้องที่เราเข้าไปวันนี้มันมีสองคนเนาะก็คือเรากับพี่อีกคนนึงซึ่งนอนเตียงข้างๆกัน เราก็เป็นคนนอนรอแล้วทีเนี้ยอ่าเราก็ได้ยินคุณหมอไปคุยกับพี่คนนั้นนะว่าวันนี้นะคะคุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราจะทำการย้ายตัวอ่อนสองตัวอ่อนนะคะวันเนี้ยเออเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมพี่เขาถึงได้ย้ายตัวอ่อนสองตัวอ่อนวะเพราะว่าตอนที่คุยกับคุณหมอน่ะคุณหมอบอกว่าไม่ทำแฝดไม่ย้ายพร้อมกันไม่อะไรทั้งสิ้นเราก็เก็บความ แบบคำถามไว้ในหัวว่า
คือคือพวกเรา plan ว่าเออถ้าเกิดจะคือเอาทำครั้งเดียวเลยได้ไหมแบบเป็นเป็นแฝดเหมือนสายฟ้าพายุอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้า ถ้าทำแฝดได้เราอยากทำอะไรเงี้ยอืม
อ่า เพราะว่าเพราะว่าเราเราชอบเด็กสองคนนี้มากแล้วก็เลยอยากอยากมีแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่พอเราคุยกับคุณหมอตอนนั้นคุณหมอว่ามันไม่มันทำไม่ได้ทั้งคันแฝดนะมันก็เป็นความเสี่ยงอะไรเงี้ยเออเราก็ตัดประเด็นนี้ไปก็ทำแบบ
อ่า จะบอกว่าน้ำหนักน้ำหนักน้องน้ำหนักลูกจะน้อยด้วยนู่นนั่นนี่อะไรสิ่งหลายอย่างเกิดปัญหานะครับก็เลยโอเคไม่เป็นไรเอาย้ายย้ายตัวอ่อนตัวเดียวก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
น้อยก็อืม นั่นแหละ เราก็นอนแอบฟังคุณหมอคุยกับพี่คนนั้นอยู่ เราก็เก็บคำถามไว้ในใจก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่พอมาถึงเราคุณหมอก็บอกว่า คุณมัณฑนา วันนี้จะทำการย้ายตัวอ่อนเรามีตัวอ่อนทั้งหมดห้าตัวอ่อนเนาะวันนี้ย้ายหนึ่งตัวอ่อนเราก็จะเหลือสี่ตัวอ่อนอะไรเงี้ยเออก็โอเค ก็กั้นปัสสาวะ กั้นจนแบบปวดมากๆถ้ายังไม่ปวดให้กินน้ำเรากินน้ำไปเกือบสองขวด
อืม
เพื่อที่จะให้ปวดปัสสาวะมากๆให้มีมีน้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะมากๆแล้วให้มดลูกอ่ะเขาลอยตัวขึ้นเพื่อที่จะง่ายต่อการอัลตราซาวด์แล้วก็การมองเห็นในขณะที่ทำ
หัตถการ
เออในขณะที่ย้ายตัวอ่อนอืม
ในการย้ายหัตถการย้ายตัวอ่อน
ค่ะแล้วทีเนี้ยอ่าของพี่คนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาก็ได้ย้ายก่อนอืม เจ้าหน้าที่ก็พาพี่เขาเดินเข้าไปในห้องในห้องนั้นแหละในห้องทำหมันนั่นแหละอืมทีเนี้ยเราก็นอนรอแบบด้วยความใจจดใจจ่อแล้วก็ปวดฉี่มากคือเราเป็นคนที่กั้นปัสสาวะไม่ได้นานเราไม่ค่อยชอบกั้นปัสสาวะอะไรเงี้ยก็นอนปวดฉี่อยู่ตรงนั้นแหละ พี่เขาเข้าประมาณสิบสิบนาทีแล้วก็อ่ามีรถเข็นเข็นออกมาแล้วก็ให้มานอนเตียงเดิม ทีเนี้ยสักพักหนึ่ง อ่าพี่พยาบาลก็มา บอกเราว่าเดี๋ยวจะให้เข้าไปย้ายตัวอ่อนนะคะเดี๋ยวจะฉีดยา เออไม่ของเราไม่ได้ฉีดยาแต่ของพี่คนนั้นน่ะได้ฉีดยาก่อนเข้าห้อง
คนละคนละสูตรมั้งในการทำ
อืมไม่ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่ายาอะไรเนาะ
อืมพี่คนนั้นได้ฉีดยาแต่เราไม่ได้ฉีด
คือด้วยความที่พี่เขาอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับมันก็เลยมีภาวะอะไรหลายๆอย่างนะครับผม
อืม ทีนี้เราก็เอ่อ เข้าไป เข้าไปในห้องนะคะก็จะเป็นเหมือนห้องผ่าตัดเล็กแหละเป็นห้องเดิมที่เราเคยไปเก็บไข่นั่นแหละพอขึ้นเข้าเข้าไปในห้องเอ่อเราก็นอนเตียงแล้วก็ขึ้นขาหยั่งเขาก็จะจัดแจ้งเอ่อ คลุมผ้าที่ขาสองข้างแล้วก็ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเป็นคุณหมอเป็นคนอัลตราซาวด์ดูมดลูกขณะที่มีการย้ายตัวอ่อน ก็จะมีคุณหมอท่านที่จะทำการย้ายตัวอ่อนให้เราแล้วก็มีพี่พยาบาลมีผู้ช่วยอะไรเยอะแยะหลายคนมากในการช่วยกันในห้องนั้นนะคะ แล้วทีเนี้ย คุณหมอก็ แบบเป็นการ double check อีกทีนึงว่าคนไข้ชื่ออะไรคะวันนี้มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็ว่าชื่อมัณฑนาค่ะ
กลัวย้ายผิดคน
ก็มันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของ
<laughs> มันเออมันมีโอกาสผิดพลาดได้เออ
มัน มันเป็นเรื่องของเทคนิคและวิธีการขั้นตอนการทำมันต้องเช็คอย่างนี้อยู่แล้วเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับทั้งตัวเจ้าหน้าที่ตัวคนไข้อะไรให้เข้าใจถูก แบบต้องไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าวันนี้มาย้ายตัวอ่อนคุณหมอก็บอกว่า มดลูก ดูดีมากเลยนะคะตัวอ่อนก็สวยมากเลยเดี๋ยวคุณหมอจะทำการย้ายตัวอ่อนให้เนาะเดี๋ยวใส่เครื่องมือ ก็เขาก็จะใส่เครื่องมือการตรวจภายในแหละสเปคูลัม
เป็นปากเป็ด
อ่าเออปากเป็ด
ทาง
ค่ะเข้าไปในช่องคลอดของเราเหมือนเหมือนเหมือนกับที่เราตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือว่าตรวจ มดลูกอะไรต่างๆนั่นแหละตรวจภายในเนาะอืมก็ใส่เครื่องมือเข้าไป สักพัก คุณหมอก็บอกว่าจะใส่ตัวอ่อนแล้วนะคะเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกรู้สึกแค่ตอนที่อ่า ตอนที่ใส่เครื่องมือเข้าไปแหละว่ามันจะมีอาการเจ็บๆปวดๆตึงๆหน่อยนึงเหมือนกับที่เราตรวจภายในธรรมดา แต่ตอนที่ขณะที่อ่าเอาตัวอ่อนย้ายเข้าไปในโพรงมดลูกอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเราก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าเขาปิดตาใช้ผ้าปิดตาด้วย คุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเอาตัวอ่อนที่พร้อมที่จะฝังตัวเนี่ยไปวางไว้ตำแหน่งที่เหมาะที่สุด ของการฝังตัวให้อะไรเงี้ยอืม หลังจากนั้นก็เอ่อย้ายตัวอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอก็เลยสวนปัสสาวะออกให้เพราะว่าคือเรากั้นปัสสาวะแล้วเราปวดมาก ปวดมากปวดมากๆไม่เคยปวดฉี่ขนาดนี้คือแบบมันต้องกั้นไงคะก็สวนปัสสาวะออกให้เพราะว่าไม่อยากให้เราลุกไปเข้าห้องน้ำฉี่เองอะไรอย่างเงี้ยหลังจากย้ายตัวอ่อนเสร็จ เขาก็ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเนาะ อืมในขั้นตอน
ย้ายไม่นาน
อืมทีเนี้ยเขาก็เอารถเข็นรถนอนมาให้เราอ่า ย้ายขึ้นรถนอนแล้วก็เข็นออกมานอกห้อง มาที่เตียงเดิมที่เรานอนรออยู่นั่นแหละค่ะ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าหลังจากย้ายตัวอ่อนเสร็จก็พยายามนอนอยู่ที่เตียงนิ่งๆเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงถ้าทำได้นะคะแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ปวดฉี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อไปเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าเอ่อพยายามเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยอืม เราก็พยายามจะทำยังไงดีเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่ปวดฉี่บ่อย ปวดฉี่ง่ายมากแต่ดีที่คุณหมอสวนปัสสาวะออกให้แล้ว คือเป็นครั้งแรกที่จะพูดเรื่องของการสวนปัสสาวะให้ฟังเป็นครั้งแรกของการโดนสวนปัสสาวะคือการสวนปัสสาวะก็คืออ่าคุณหมอจะ ใช้ท่อท่อปัสสาวะเนี่ยไม่อ่าสายยางสายยางสวนปัสสาวะ สวนเข้าไปในท่อปัสสาวะของเราแล้วก็สอดเข้าไปจนถึงกระเพาะปัสสาวะ แล้วน้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะเราก็จะไหลออกมาข้างนอก อืมโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเบ่งไม่ต้องอะไรมันก็จะไหลออกมาเองเพราะว่าอ่าสายสวนปัสสาวะเนี่ยเขาก็จะเข้าไปในท่อปัสสาวะอยู่แล้วในกระเพาะปัสสาวะอยู่แล้วอืม คือมีอาการเจ็บแล้วก็แสบมากในขณะที่ในขณะที่สวนเข้าไปคือนึกออกไหมว่าเราอ่ะเคยสวนให้คนอื่น เคยแต่สวนให้คนอื่นไม่เราก็ตามทฤษฎีมันก็จะบอกว่ามีอาการอ่าแสบๆหน่อยนะคะอะไรเงี้ยในขณะที่สวนเนาะแต่พอเราเป็นคนที่โดนสวนบ้างนี่คือแบบ แสบ
เข้าใจหรือยัง
เออ
<laughs>
เออนั่นแหละแล้วทีเนี้ยพอมานอนที่เตียงเนาะ เราก็คิดเราจะทำยังไงวะเพื่อที่จะให้เราอ่ะไม่ ไม่ปวดฉี่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจก็เลยเอาโทรศัพท์มาดูซีรีส์ดูซีรีส์ไปสักพัก ก็ยังเหมือนจะปวดอยู่ดูไปดูมาก็แบบเริ่มรู้สึกง่วงๆก็เลยวางโทรศัพท์แล้วก็พยายามข่มตาให้หลับเพราะว่าเราอยากนอนนอนในท่านั้นอ่ะให้ได้มากที่นานที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็ไขเตียงไขตรงฝั่งขานะคะขึ้นให้ขาสูงให้นอนท่านั้นเนาะอืมเราก็เลยนอนหลับไป พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีนึง เอ่อก็ประมาณเที่ยง เที่ยงเกือบครึ่ง ทั้งปวดฉี่แล้วก็หิวข้าว อืม เราก็เลย บอกเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำ เราก็เลยไปเข้าห้องน้ำฉี่ออกแล้วก็มากินขนมกินข้าวอะไร นิดหน่อยแล้วก็นอนในท่าเดิมอีกนะคะสรุปแล้วเราเข้าไปอยู่ในห้องเอ่อ หาทำหัตถการเนี่ย ก็ สิบโมง สิบโมงครึ่ง จนถึงเที่ยงครึ่ง อืมก็ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆ อืมประมาณนี้นะคะเราก็ได้นอนรอ เสร็จแล้วเอ่อพอถึงประมาณนอนรอประมาณสองชั่วโมงเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ญาติไปรับยานะคะจ่ายเงินแล้วก็ ทำเรื่อง เอ่อ ต่างๆนานาแล้วก็จะให้กลับบ้านได้แต่ว่าก่อนกลับบ้าน เขาก็มาเช็คยาว่าเรามียาอะไรเหลือบ้างเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันในเรื่องของการใช้ยายาที่เคยใช้เนี่ยจะมีฮอร์โมนเนาะ ตอนเช้าสองเม็ดตอนเย็นสองเม็ด แล้วก็มีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งกินก่อนนอนแล้วก็ฮอร์โมนแบบเหน็บช่องคลอดก็ใช้เหมือนเดิมทุกตัวเลยเคยกินยาตัวไหนใช้ยังไงก็คือใช้แบบเดิมหมดเพราะว่ายาฮอร์โมนทุกตัวเนี่ยมันช่วยให้อ่าเกิดการตั้งครรภ์ได้มากที่สุดแล้วก็มียานี้นะคะ เป็นอ่าโปลูตอน เป็นยาอ่าป้องกันการแท้ง อืม
ฉีดวันที่สิบสิบสอง
ฉีด เอ่อเขาให้มาสองแอมป์ก็คือ
วันนี้ฉีดไปแล้ว
ฉีดวันนี้แล้วก็ฉีดอีกทีวันที่สิบสอง
อืม
วันนี้วันที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อาทิตย์หนึ่ง
อืม
อืม
อ่ะทีนี้ อ่าคุณคุณเล่าในเรื่องเคสที่ที่ว่าฝังสองตัวซิเพราะว่าอ่าคนผู้ฟังอาจจะ
เออ เออเออ
สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องได้ฝังสองก็ในเมื่อว่าเราบอกว่าคุณหมอไม่ทำให้สองเพราะอะไรครับถึง
อืม ค่ะอันเนี้ย
ถึงฝังสองตัวเอ้ยถึงย้ายอ๋อขอโทษขอโทษทีถึงย้ายสองตัว
ค่ะ
ติดฝังตลอดเลย
อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเก็บคำถามไว้ในใจตลอดว่าเอ๊ะทำไมพี่คนนี้ได้ย้ายสองตัววะทำไมเราได้ย้ายสองตัวเดียวอะไรเงี้ยพอพี่พยาบาลเขามาแนะนำ วิธีการใช้ยานั่นนี่โน่นการปฏิบัติตัวหลังย้ายตัวอ่อนต้องทำยังไงบ้างนั่นนี่โน่นเราก็เลยถามว่านี่พี่คะทำไมพี่คนนั้นเขาได้ย้ายตัวอ่อนสองตัวแล้วทำไม
ทำไมหนูถึงไม่ได้ย้าย
หนู หนูได้ย้ายตัวเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
พี่เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ พี่คนนั้นน่ะ เขาย้ายตัวอ่อนมาแล้วสี่ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้ายังไม่ติด ทีเนี้ยคุณหมอก็เลยจากย้ายทีละตัวโอกาสมันน้อย
อืม
เขาก็เลยย้ายเข้าไปสองตัว ถ้าเกิดติดทั้งสองก็จะได้แฝดแต่ถ้าตัวใดติดตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งติดอีกตัวใดตัวหนึ่งไม่ติดเนี่ยก็จะยังเหลืออะไรอย่างเงี้ยเออโอกาสมันก็มากขึ้น แต่ทีเนี้ยเราก็แอบฟังตอนที่นักเทคนิคการแพทย์เขามาบอกพี่คนนั้นแหละว่าตัวอ่อนน่ะของของคุณน่ะ วันนี้จะย้ายสองตัวอ่อนตัวตัวอ่อนตัวที่หนึ่งคือมีการแบ่งตัวแล้วแต่ว่าอีกตัวอ่อนตัวหนึ่งอ่ะยังไม่แบ่งตัวแต่เขาก็จะย้ายเข้าไปให้เลยอืม
ยังไม่บลาสโตซิสอืม
แต่ว่าของเราอ่ะตัวอ่อนของเรามันมีการแบ่งตัวดีอืม
อยู่ในขั้นเกณฑ์ดีทั้งโพรงมดลูกแล้วก็ตัวอ่อนนะครับของพวกเราก็
อืมก็
ดีใจไว้แล้วเปาะหนึ่ง
ก็มีความหวัง
<laughs> เราก็หวังเล็กแล้วเนาะ
อืม
โอเคครับทุกคนนะครับก็เรื่องของพี่เขาแต่ว่าถ้าถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนเนาะที่ จะคิดจะทำ
ลืมแกะอันนี้
อ่าไม่เป็นไรนะครับเป็นคนไข้ทั้งวันเลยวันนี้นะครับเอ่อถ้าถ้ารู้ตัวเนาะถ้าเกิดว่าวางแผนจะมีลูกเนี่ยคือในเรื่องของปัจจัยเรื่องเรื่องเงินอะไรต่างๆคือเรา
<laughs>
คือมันไปมีความพร้อมกับไม่พร้อมในการที่จะทำแต่ว่า มันอ่าคือแนะนำไม่ไม่ควรจะมาทำตอนอายุที่แบบเยอะแล้วนะครับมันก็จะมีภาวะอะไรแบบนี้อย่างพี่เขานะครับอย่างพวกเราก็เข้าสู่วัย อาจจะเข้าสู่วัยกลางคนแล้วในอีกไม่กี่ปีนะครับพวกเราก็เลยรีบทำนะครับก็กลัวมีปัญหาเหมือนพี่เขานะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็คือเราแอบฟังว่าเอ่อนักเทคนิคการแพทย์นะเขามาบอกพี่คนนั้นว่า คุณมีตัวอ่อนทั้งหมดสิบสามตัวอ่อนนะคะคือเราตกใจมากเลยเอ๊ะทำไมพี่เขาถึงมีตัวอ่อนเยอะขนาดนี้เรามีแค่ห้าตัวอ่อนเราก็ดีใจมากแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏ
มันเป็นการเก็บหลายครั้งหรือเปล่า
ปะไม่อันนี้ไม่รู้แต่ว่าปรากฏว่าตัวอ่อนที่เขามีอ่ะ มันอาจจะเป็นตัวอ่อนที่สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือคุณหมอก็เก็บไว้ก่อน
ใช่เพราะว่ามันมันน้อยมันอาจจะแบบเก็บยากหรือว่ามันมีน้อยเพราะว่าพี่เขาก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคทีนี้ผมจะมามาเล่าในเรื่องของคำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังการเคลื่อนย้ายตัวอ่อนนะครับทุกคนนะครับก็ควรนอนพักผ่อนให้มากๆนะครับในสอง สองถึงสามวันแรกหลังการย้ายตัวอ่อนนะครับแล้วก็สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเลยนะครับก็คืออ่าต่อมาก็ทำกิจวัตรประจำวันที่เบาๆนะครับไม่ได้หนักนะครับผม ต่อมาครับข้อสามทำจิตใจให้ผ่อนคลายไม่เครียดนะครับข้อสี่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้ทุกชนิดเลยยกเว้นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอื่นๆนะครับข้อห้าคือควรใช้ยาตามที่แพทย์กำหนดได้ให้อย่างเคร่งครัดนะครับข้อที่หกไม่รับประทานหรือใช้ยานอกเหนือจากที่แพทย์กำหนดให้หรือควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานยานั้นๆนะครับผมแล้วก็ข้อเจ็ดงดออก งดการออกกำลังกายหนักๆนะครับเช่นการปีนเขาเล่นเทนนิสหรือเล่นและเล่นแบดมินตันนะครับ <coughs> นะครับต่อมานะครับงดมีเพศสัมพันธ์และไม่สวนล้างช่องคลอดนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับแพทย์จะนัดตรวจเลือดทดสอบการตั้งครรภ์ครั้งแรกประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ วันนะครับหลังจากเคลื่อนย้ายตัวอ่อนนั่นก็คือวันที่สิบห้านั่นเอง
ของเราคุณหมอนะวันที่สิบห้า
เราย้ายวันที่ห้า
อืม
คุณหมอ โอ้มันสิบวันเองนะ
อืม
ก็เออคุณหมออาอาจจะคือไปเจาะเลือดเจาะเลือดตรวจดูว่าฮอร์โมนเราเป็นยังไงนะครับว่าเราเราท้องหรือเปล่าวันที่สิบห้าเรารู้กันครับว่า เราจะมีลูก กันแล้วหรือยังในวันที่สิบห้านะครับก็วันที่สิบสองก็ฉีดยากันแท้งตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นใบนัดนะครับผม
ใบฉีดยา
ตอม อ่าใบใบฉีดยาแล้วก็ใบนัด
อืม
อ่าใบใบนัดอยู่ข้างหลังนะครับผมสิบจันทร์ที่สิบห้านะครับช่วงคลินิกนอกเวลานะครับต่อมานะครับวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับค่าใช้จ่ายในวันนี้นะครับว่าวันที่ย้ายตัวอ่อนเนี่ยเราต้องจ่ายอะไรบ้างนะครับก็จะมีค่าห้องและค่าอาหารส่วนเกินนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับคือค่าค่าเตียงสังเกตอาการนั่นแหละนะครับผมค่านอนเตียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อืม
แล้วก็ ค่ายาและค่าสารอาหารทางให้อาหารทางเส้นเลือดนะครับห้าร้อยแปดสิบคุณได้ค่าน้ำเกลือใช่ไหม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ
ยานอกบัญชี
เออนั้นมันอยู่ในหัวข้อนี้ไงนะครับ <coughs> ต่อมานะครับก็ยากลับบ้านนะครับ แล้วก็เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา หกพันแปดร้อย นี่มันน่าจะเป็นไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ ไม่รู้ว่าค่าอะไรแต่สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นค่าในการย้ายตัวอ่อนนั่นแหละนะครับต่อมาค่าตรวจวินิจฉัยและรังสีวิทยาเก้าร้อยหกสิบน่าจะเป็นค่าอัลตราซาวด์หรือเปล่า นะครับแล้วก็ ค่าวินิจฉัยโดยวิธีพิเศษ แปดพัน ค่าทางหัตถการและวิสัญญี สี่พันแปดร้อย แล้วค่าการบริการทางการพยาบาลหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท ค่าทางหัตถการน่าจะเป็นค่าคุณหมอแล้วก็นักการแพทย์ที่เขามาช่วยในการย้ายตัวอ่อนนะครับ อันนี้คาดว่าคาดเดานะครับ รวมทั้งหมดนะครับทุกคนใช้จ่ายในวันย้ายตัวอ่อนนะครับสุทธินะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทอันนี้ รวมค่าฝากไข่แล้ว สี่พัน บาทเรียบร้อยเดี๋ยว มี เอฟ ซี นะครับทักมาก็คือสอบถามว่าทั้งหมดเนี่ยใช้จ่ายไปเท่าไหร่คาดว่าไม่น่าจะเกินแสนห้านะครับ
บ้า อยู่ในช่วงประมาณสองแสนกว่าๆเพราะว่าล่าสุดที่เรา
ฮะสองเลยเหรอ
อืมเพราะว่าล่าสุดที่เรารวมดูอ่ะ ประมาณแสนห้าแสนหกแล้ว
อ้าวเหรอ
ที่ยังไม่รวมครั้งนี้นะ
เฮ้ยมันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้า
เดี๋ยวเราพวกเรามาสรุปให้ฟังนะครับทุกคนครับผม
อืม เดี๋ยวสรุปสรุปรวบยอดทีเดียว
อ่าจนจนทุกอย่างเสร็จสรรพนะครับเราอดใจรอนะครับว่าพวกเรามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
อืม
อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านไหนที่คิดวางแผนที่จะไปทำ ivf ทำกิฟต์นะครับทำ icsi นะครับนะที่โรงพยาบาลรัฐนะครับก็คือศรีนครินทร์นี่เองนะครับทุกคนก็ พวกเราก็ดำเนินการมาถึงณจุดนี้แล้วนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นข้อมีข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังวางแผนที่จะทำคลิปนะครับผมก็ กดติดตามไว้นะครับก็คือเราจะมาอัปเดตจนกว่าเราจะสำเร็จในทุกๆขั้นตอนนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย